ตินนี่มิสเตอร์อเมริกา
ครับผม
จอร์จมิสเตอร์อเมริกา
ครับ
คุณมาร์คคุณมิสเตอร์แคนาดา
ใช่ครับ
คุณคาเรนเนี่ยเป็นมิสแอฟริกา
แอฟริกาใต้
ใต้
นะครับ
มาจิต
มาเลเซีย
มิสเตอร์มาเลเซีย
ครับ
คุณแอดมิน
คนแอดมินนี่ไต้หวัน
ใช่
ไทเป
โอ้เย่
ไทเปไหมครับ คุณแอดมินมาจากไทเปไทจง นิ่งนะครับฟังอยู่มาจากไหนครับคุณ administrator นะครับ
แอดมิน
แอดมินนะครับ
คิดว่าไทเปเนาะ
ไทเปนะครับแล้วก็คุณดิกกี้เนี่ยไทเป
ใช่
นะครับของเรานี่ไทยแลนด์
ค่ะ ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับก็วันนี้เยอะที่สุดไหม
น่าจะสถิติที่
ใช่ครับนะฮะก็โอเคเดี๋ยวผมลบนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวันนี้กันดีกว่า
ครับผม
นะเป็นขั้นตอนของเรา
ครับผม
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันศุกร์ครับ
วันศุกร์
วันศุกร์
วันที่
วันที่
เดือน
11 มิถุนายน
ปี
2021 ครับ
วันศุกร์ที่11นะคะ
ครับผม
เมื่อวานนี้ล่ะคะ
เมื่อวานนี้วันพฤหัส
วันพฤหัส
ครับ
วันที่
วันที่ 10 มิถุนายน
เดือน ปี
2021 นะครับ
พรุ่งนี้ล่ะคะ
วันเสาร์ครับ
พรุ่งนี้วัน
วันเสาร์
วันที่
วันที่ 12 ครับ
เดือน
เดือนมิถุนายน
ปี
2021 นะครับ
วันนี้วันศุกร์นะคะ
ครับ
11
ครับผม
ปีเตอร์โฮมบอกแล้ววันนี้คิดว่า31องศาเซลเซียส
ก็อากาศผมดูในโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรล่ะมีอากาศเย็นๆมันไม่ร้อนเพราะว่าห้องออนไลน์เนี่ยก็เย็น
สบาย
สบายไม่ได้เปิดแอร์2 วัน 3 วันแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เพราะว่าปกติผมก็ไม่ชอบแอร์ นะครับเพราะว่ามันร่างกายไม่ดี
แล้ว ค่ะ
นะครับ
แล้ว31องศา
ครับ
โอเค
ไม่ร้อนนะครับถ้า38อาทิตย์ที่แล้ว38ปีเตอร์โฮมนี่อาบน้ำฟรีเวลา
ไม่มีปัญหา
action มากๆใช่ไหม
โอ้โห
เพราะว่าเราสอนสด นะครับคือเราสองคนเนี่ยเราอยู่ในห้องแล้วก็สด
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะ
แล้วเราเป็นคนไทยนะ38องศา
ครับ ครับ
action มากๆนะโอ้โหเหม็น
ครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเนี่ยครูหน่อยสปอนเซอร์แป้ง ตรางูพิกริฮิตนะครับแป้งเย็นๆก็คือเวลาเราทาเนี่ยแล้วก็เอามาทาเนี่ยโอ้โหหน้านะ
อ่า อืมโอ้โห
เย็นสบาย
น่า
นะแล้วก็ทาข้างใน
เอาทาด้วย
โอ้โห ขอโทษนะเซ็กซี่นิดหน่อยนะมีซิกแพคด้วย
เออนะเวลาร้อนๆนะคุณใช้ปิกลี่ฮิตเนี่ยทาได้เลยนะ
ครับผมครับครับครับ
คอก็ได้ ข้อพับ
นะครับ
จักระแล้เออ
ต้นคอแต่ว่าทาคอเนี่ยบางทีทามันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยต้องระวัง
อืม เออเพราะมันร้อน
นะ ต้องมีผ้าเช็ดนะเพราะว่าหนึ่งวันนี่ผมออนไลน์เสร็จ
อืม ค่ะ
ผมเดินเดินเดินไปที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ
มีผู้หญิงมองมากๆคอครับสีขาวสีขาวที่นี่
มองทำไมอ่ะ เออ
คิดว่าคนสกปรก ไม่อาบน้ำไม่อะไรอย่างเงี้ย
เอาแป้งนะ
นะฮะเพราะว่าหน้านี่คืออันนี้เป็นแฟชั่น
อ่า ค่ะ
นะครับ
อ่า
อ่ะ
นะฤดูร้อนก็เป็นอย่างงี้
โอเค ครับ
อ่ะ
นะฮะ
โอเค
พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่มีออนไลน์
วันเสาร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ 13 2วันนี้นะ
นะฮะ ครับผมครับ
ไม่มีนะ
ครับครับ
ไม่มีออนไลน์นะคะ
ในอนาคตก็ไม่แน่
ค่ะ
นะครับนะก็ต่อไปเนี่ยนั่งเรียนเต็มจอนะฮะ
เออมีคำถาม
ครับผม
มีคำถาม
มีคำถามอีกแล้ว
นะถามนะ
นะครับถามอะไรครับ
ถามถ้าออนไลน์
ครับ
เสาร์อาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะ
ครับ
หน่อยกับปีเตอร์โฮมเปิดออนไลน์
ครับ
โอเคไหม
วันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะเอ้าหลายคนบอกโอเค
อ่า
นะครับ
มาจิตโอเค
มาจิตโอเค
อ่า
นะครับหลายหลายคนคุณมาร์คโอเค
คุณมาร์คโอเคไหม
จัสตินโอเค นะ
จัสตินบอกโอ้โหยังไม่ได้พูดเลย
จัสตินบอกว่าผมโอเคนะผมอยู่บ้านเฉยๆ
เออ อ่า
นะครับ
จอร์จโอเคไหม
โจสไม่โอเคเพราะว่าโจสนี่ไปภูเขา
อ๋อเหรอ
ไปอยู่กับหมีแพนด้า นะครับ
<laughs> เออ
ทำงาน
มี เท่านั้น
อ๋อจอร์จทำงานสอง
ครับ โจสมีทำงาน นะครับ
คุณคาเรนโอเคไหมคะ โอเค
โอเค
โอ้เย่
ผมหางานให้ทำอีกแล้ว นะฮะ
<laughs> คุณนิกกี้โอเคไหมคะ
ดิกกี้ก็โอเค
อ่ะเยี่ยม
นะครับคุณแอดมินก็โอเค
คุณแอดมินก็โอเค
ครับครับโอเค
นะ อ่า
นะวันเสาร์วันอาทิตย์คือไม่ได้ไปออฟฟิศ
ถูกต้อง
ขอบคุณครับ ไหว้งามๆนะครับคุณจะไม่ให้ผมพักผ่อน
ผู้หญิงเนี่ยเวลาไหว้สวยๆเขาต้องย่อ
<laughs> ครับ
อื
เปิดมาวันเสาร์วันอาทิตย์เอาครึ่งวัน
ม เออนะ
วันเสาร์เอาครึ่งวัน
เดี๋ยวคิดก่อนนะต้องวางแผนนิดนึงนะอ่า
ครับ ครับครับครับเอาครึ่งวันนะครับ
ต้อง
เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะเราพูดถึง คนเด็กๆใช่ไหม
ถูกต้อง
คนเราเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยโอ้ยนะฮะ
อุ๊ย 2 วันละ
ตั้งแต่เด็กทารกเนี่ยวันนี้เราจะไปเรื่องทำงาน นะครับคือตั้งแต่เด็กๆนะจนถึงวัยหนุ่มสาวเนี่ยเห็นไหม
อ่า
ผู้หญิงก็วัยหนุ่มสาวสาวๆเนี่ยอายุ22 23
เริ่มประมาณนี้ นะ 22 ปี
นะ ครับ
อืม
อายุ22 23ปีก็จะเริ่มไปออฟฟิศ
ค่ะ อ่ะ
ทำงาน
เพราะว่าเรียนเสร็จแล้วอืม
ครับ นะหลายๆคนเนี่ยเคย22ไหมครับ
เคยค่ะ
เคยอายุ22
เมื่อก่อน
ครับ
22
คุณดิกกี้ก็เคยนะฮะ22นะครับคุณแอดมินยังครับเพราะว่าคุณแอดมินเนี่ย
เคย อ่า
20 นะ20นะครับ
คุณแอดมินยังเด็กๆอยู่
ยังไม่ถึงนะ20 ปี นะหรือว่าก็19 18ในประมาณนี้
มาดูหน้าแล้วนะเด็ก
ครับ
อ่
คุณมาจิตนี่ก็40นะครับ
<laughs> ไม่ใช่อย่าเพิ่งให้มาจิตแค่32
ครับ อ๋อ32 โอ้22มา10
32
ปีแล้ว
ใช่
นะคุณคาเรนเนี่ย10 19 22 คุณคาเรน 22 คุณมาร์กนี่ก็20
อ่าโอเค โอ้เยี่ยม
23
<laughs> คุณโก
23นะฮะ
คุณมาร์คยิ้มอย่างเดียวเออ
นะ คุณโจส
ค่ะ
24นะคุณมาจิตมาสลับมาอีกแล้ว
ต้องเปลี่ยนมุม
จัสตินนี่ก็โอ้โห
เท่าไหร่
58สวัสดีครับพี่
โอ้จะเซ็นอายุมากสุดเหรอ
ใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่คุณน่ะ
จัสตินเท่าไหร่ครับ
คุณอย่ามาว่าสุดที่รักหน่อยนะ
38
จัสติน 38 ปี
ครับ อ่าฮะ
อืมนะยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
คุณมาร์ค คุณมาร์คคุกแมน
<laughs> 40 กว่านะฮะ
คุณมาร์คบอกได้ไหมคะมาร์คอายุเท่าไหร่
ครับ
อุ้ย Peter Home
อะไรฮะ
คุณมาร์คใบหวย
อะไรครับ
44
โอ้เบิ้ลเลย
กูเพื่อนกัน
นะครับ
อ่าเนาะเท่ากัน
ครับ ทำไมครับ อะไรเท่ากัน
เอาหน่อย45 45เท่ากับ44
ครับ
เท่ากัน
อายุเหรอฮะ
ใช่ ผมก็เหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวคุณน่ะ46แล้ว ปีนี้46คุณอย่ามาโกหก ครับ
ยังอยู่45
ครับ
ยังไม่ถึง40
นะอายุนี่คุณมาชอบโกหกไม่ได้
40กว่า
ครับ
ค่ะยังใส่มิกกี้เมาส์อยู่เลยคุณดู
ครับผม
นะ
นะฮะ
นะ
ครับ
ทุกคนในห้องนี้
ครับ
นะเมื่อก่อนเคยอายุ 22
อายุ 22แต่ผมเนี่ย
ค่ะเท่าไหร่
ก็ไม่นานครับ คือตอนนี้เนี่ยผมอายุ25ใช่ไหมครับ ปีเตอร์โฮมเนี่ย25บวกครับ20ครับ พอไหมฮะ45ยังบวก10เป็น55 พอไหมครับ
โอ้ย พอค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ แสดงว่าในห้องนี้
<laughs> ค่ะ
ผมอายุมากที่สุด
มากที่สุดเบอร์หนึ่ง
แต่มีหนึ่งคน
ค่ะ
อายุน้อยที่สุด
ใคร
เชิญครับ
โอ้
เชิญครับมาลูก
อ่า
มาช่วยลุงนิดนึงมาเนี่ยสวยๆอันนี้หลานสาวผมนะ
อันนี้
ออร่าสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
อ่า
เนี่ย เนี่ย
คนนี้อายุน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
อ่า
8 ขวบนะครับชื่อออร่านะครับ
นาน อ๋อแล้วเพิ่งตื่นนะยังไม่ได้แปรงฟันเลยนะเนี่ย
แปลงแล้ว
แปรงยัง
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
แปรง เอาล้างหน้าหรือยังลูก
ล้างหน้าแล้ว
ล้างยัง โอ้อาบน้ำแล้วด้วย
ครับ
แต่ผมเนี่ย2 วันที่แล้ว
เนี่ย วันที่แล้วเมื่อวานนี้
<laughs> อ๋อเมื่อวานนี้โอ้โอเค
ครับเอาลูกมาขาย
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้วก็โอเคค่ะนะฮะเดี๋ยวจะได้วาดรูปขางๆ
อ่ะสวัสดี้สวยๆค่ะ
นั่นแหละ
บาย บายด้วยเราต้อง
ครับ นะบ๊ายบาย นะครับ <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็อายุน้อยที่สุดลุงโฮมเนี่ยอายุมากที่สุด
ใช่ โอ้โห ลุงโฮมนี่55
55ครับ
ออร่านี่8
8ครับโอ้โห
อ่าโอ้ต่างกันเยอะนะ
อู้
โอ
ครับ
้
ไม่เป็นไรเขาก็แข็งแรงเราก็แข็งแรง
ถูกต้อง
นะครับ
อืม
ทีนี้อย่างคนเนี่ยเพราะว่าอายุ22เนี่ย
ค่ะ
บางคนก็ทำงาน
อ่าใช่แล้ว
ครับบางคนก็ทำงาน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างครูหน่อยเนี่ยโอ้โหนี่ผม
ใช่
ฟังเนี่ยเมื่อก่อนนี่เคยทำงาน
ถูกต้อง
โรงงานใช่ไหม
ใช่
จำได้ไหมทำงานโรงงาน
โรงงานชื่ออะไรมาจิ๊บจำได้เปล่า
โรงงาน
คิงฟิชเชอร์
โอ้โห
กุ้ง
น่า
เป็นกุ้ง มันจะเป็นกุ้งไหมครับเนี่ยหรือว่ามันจะ
นี่อันนี้ FC ตัวจริง
ครับ
นะรู้ด้วยหน่อยทำงานที่โรงงาน Kingfisher
ใช่
โอ้เย
นั่นแหละแล้วก็ทำงานอะไรอีก
อ่ามุก
ขายกาแฟ
ใช่ไหม
ขายกาแฟ
กาแฟ อ่า
กาแฟชื่ออะไรนะ
Nancy Coffee Shop
Nancy Coffee Shop แล้วก็ขายกิจการให้คุณพ่อ
อืม อ่ะคุณพ่อขโมยเอาไปแล้ว
ชื่ออะไรนะ
ประจวบ Coffee Shop
ประจวบ Coffee Shop
เออนะ
จะมีร้านกาแฟ
ถูกต้อง
คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่
กาแฟอเมริกาโน่
ลาเต้
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ขายกาแฟไทย
เออ
กาแฟไทย10เท่าไหร่นะ
10 บาท12 บาท
12 บาทกาแฟไทย
เนี่ยที่เป็นแบบเนี้ย
แล้วก็มีกล่องกระป๋องนะ
ค่ะ
กาแฟ
อืม
แล้วก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่แล้วก็ชง
ใช่
นะฮะ
10 บาท
ใช่ นะครับอันนี้ก็คนก็ทำงาน
ใช่
อายุ22 23 24 นะครับ
อืม นะ เริ่มทำงาน